manchester united ครับกำลังเจรจาคว้าตัวซนเน่ ลัมเมนส์ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากรอยัลอันเวิร์ฟเด็กเบลเยียมที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนคนนี้ เขาไม่ใช่ธรรมดานะครับลัมเมนนะครับเป็นโกลหนุ่มที่ขึ้นมาแรงมากในลีกเบลเยียมฤดูกาลล่าสุดเนี่ยลงเล่น สี่สิบเอ็ด นัดเก็บคลีนชีทได้ สิบ นัด มีเปอร์เซ็นต์เซฟอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และที่เด็ดที่สุดก็คือเซฟจุดโทษไป สี่ จาก แปด ครั้งในปีเดียว เขาเป็นโกลที่อ่านเกมดี ยืนตำแหน่งนิ่ง ออกมาตัดลูกกลางอากาศได้มั่นใจ ใช้เท้าก็ถือว่าโอเคเลย จ่ายบอลสั้นแม่น จ่ายยาวพอใช้ได้ ไม่ได้เล่นบอลเท้าลื่นเท่ากับโอนาน่าแต่เรื่องการป้องกันประตูคือจุดแข็งชัดเจน แล้วถ้ามาแมนยูล่ะจะเป็นยังไง อันดับแรกเลยครับ เขายังไม่พร้อมแย่งมือหนึ่งจากโอนาน่าโดยตรง แต่เขาดีกว่าบายินดีในหลายมุมครับ โดยเฉพาะเรื่องความนิ่ง ความแน่นอน และการเล่นลูกกลางอากาศ บายินดีมีจังหวะหลุดบ่อยครับ แถมพลาดจากลูกเตะมุมมาแล้วหลายครั้ง ขณะที่โอนาน่าแม้จะมีประสบการณ์เยอะ แต่ก็มีปัญหาเรื่องฟอร์มตก ความมั่นใจ และบางนัดออกมาตัดบอลช้าเกินไป ซึ่งลาเมนครับจะเข้ามากดดันตำแหน่งได้ทันที และเป็นโกลสไตล์ใหม่ครับที่มีศักยภาพพัฒนาได้อีกไกล แมนยูต้องการผู้รักษาประตูระดับหนึบกล้าและใจเย็น และลาเมนมีครบครับ ถ้าได้มาเนี่ยเขาอาจจะเริ่มจากการเป็นมือสองแต่ด้วยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ฟอร์มแบบนี้อีกไม่นานอาจจะแย่งมือหนึ่งได้แบบเงียบๆ เพื่อนๆแฟนแมนยูเลยครับว่าไงคอมเมนต์มา